คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์นะคะวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดในวันศุกร์มาดูกันว่าชาววันศุกร์นะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อ่ะ ก่อนอื่น ขอเติมนิดนึง ขอ เติมปากนิดนึงอ่ะ นะคะโอเคอ่ะสับสดๆกันเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ Line Official นะคะแล้วก็ทักมาจองคิวก่อนจองคิวได้นะทั้ง Line แล้วก็ทางแฟนเพจนะคะเออโอเคทักไปได้เลยนะ เริ่มต้นกันเลยคนที่เกิดวันศุกร์นะมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาก็ความสำเร็จเลยต้องบอกว่าชีวิตกำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะคนที่เกิดในวันศุกร์นะเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะดูเหมือนกับชีวิตค่อนข้างที่จะกำลังก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของการเดินทางระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะระวังระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไป ไม่ได้หนักหนาแต่ให้ระวังเฉยๆนะคะต่อมาเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินนะ ดูมีโอกาสทางการเงินเยอะนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะมีโอกาสทางการเงินค่อนข้างมากคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างนะดูจากพลังงานเหมือนกับว่าหลักๆแล้วตัวคุณอาจจะต้องสู้ด้วยตัวเองมากกว่าคนอื่นอาจจะมองว่า คุณอาจจะเป็นที่พึ่งของเขานะคะเออมันเหมือนกับคุณอาจจะต้องพึ่งตัวเองมากกว่าพึ่งคนอื่นน่ะหลักๆนะคะเออพึ่งตัวเองแล้วสำเร็จอะไรทำนองนั้นนะคะเออต่อมา เอ่อบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงดูจากพลังงานสร้างความมั่นคงได้ด้วยตัวเองจริงๆนะเป็นคนที่สามารถสร้างความมั่นคงได้ด้วยตัวเองหรือบางครั้งบางทีต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นะมีหลักมีฐานค่อนข้างมั่นคงอาจจะได้รับมรดกก็ได้นะนะมีโอกาสที่จะได้รับมรดกจากพ่อแม่นะคะให้ช่วยดูแลบ้านนะอะไรต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วยตัวเองมีหลักมีฐานมีบ้านมีที่ดินมีทรัพย์สินของตัวเองนะคะต่อมาค่ะเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือความรักลูกหลานบริวารลูกน้องค่อนข้างที่จะมีความ รักและก็เคารพในตัวคุณเชื่อฟังอยู่ในโอวาทนะเออตัวคุณเองก็เข้ากับลูกหลานบริวารได้ดีนะมีความสุขกับการอยู่กับลูกหลานบริวารลูกน้องหรือเด็กๆถ้าในเรื่องของความรักดูจากพลังงานคุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์เยอะนะคะเออตัวของคู่ของคุณหรือแฟนคุณหรือคนคุยหรือคนที่คุณสนใจก็แล้วแต่ก็มีเสน่ห์เช่นเดียวกันเหมือนกันนะอ่ะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคอะไรที่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้นะบางครั้งบางทีจดจ่ออยู่เรื่องงานมากนะก็เลยอาจจะ เอ่อมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นไปดังใจแต่คุณจัดการได้นะไพ่ไม่ได้ขึ้นพลังงานอะไรที่ดูหนักหนาเหมือนจัดการได้อะรวมไปถึงว่าคะบางทีโฟกัสเรื่องงานเยอะจนลืมความสัมพันธ์ระวังจุดนี้นิดหนึ่งด้วยนะ ต่อมาค่ะเรื่องของความรักนะความรักดูจากพลังงานชิลๆสบายๆเนาะถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอนเป็นคนมีเสน่ห์นะคะอืม ถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะความชัดเจนก็มีโอกาสนะเมื่อคุณรักตัวเองมากพอดูแลตัวเองให้ดีๆสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองมากๆมีโอกาสที่จะชัดเจนอยู่นะหรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณมีสิทธิ์เลือกก็ได้ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมันก็แฮปปี้แบบชิลๆสบายๆนะแต่ว่าบางครั้งบางทีอาจจะไปโฟกัสเรื่องเรื่องงานเรื่องอะไรมากเกินไปแล้วไม่ได้เติมความหวานอันนี้ก็ต้องระวัง ก็พยายามเติมความหวานให้กันไว้ก็จะดีที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆนะได้ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆนะเออ เอ่ออาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่รู้นะยังเอ่ออาจจะเรื่องงานก็ดีเรื่องการใช้ชีวิตอะไรบางอย่างก็แล้วแต่นะให้มีสติรอบคอบในการทำอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ก็ถามผู้รู้นะจะดีที่สุดเลยนะระวังสุขภาพในเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้ด้วยนิดหนึ่งนะปวดปวดคอปวดบ่าปวดไหล่นะคะ ต่อมาเรื่องของความสำเร็จกันบ้างมีโอกาสประสบความสำเร็จนะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้อยู่ จุดที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนผลักดันส่งเสริมทำให้คุณมีโอกาสได้ มีโอกาสเจริญเติบโตหรือก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงานนะในเรื่องของการงานเจาะลึกกันนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่สุดท้ายแล้วคุณจะได้รับชัยชนะนะถ้ามีปัญหาอุปสรรคในเรื่องงานก็ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะด้วยความสามารถของคุณด้วยศักยภาพของคุณด้วยการไม่ยอมแพ้ของคุณ ต่อมาค่ะโชคลาภมีไหมโชคลาภมาในรูปแบบของการทำงานมากกว่านะลาภลอยอาจจะพอมีอยู่บ้างแต่หลักๆโชคลาภแบบการจากการลงมือทำจากการทำงานอาจจะเยอะมากกว่านะคะสุดท้ายสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไรนะเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานเรื่องของความสัมพันธ์มาเหมือนเดิมเหมือนกับว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันและกันเกี่ยวกับครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วเติมความหวานให้กันหน่อยก็จะดีนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะมาดู Oracle บ้าง Oracle จะบอกอะไรกับคุณสามใบใบแรกมาเนี่ย เหมือนกับว่าถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจน หรือว่ามีโสดอยู่นะ หรือแม้กระทั่งมีคู่ก็แล้วแต่ คือต้องบอกว่าดวงสมพงษ์กับคนรักอยู่แล้วนะ ดวงสมพงษ์กัน มีกัลยาณมิตรที่ดี มีคู่ที่ดีอยู่แล้ว แค่เติมพลังงานดีๆให้แก่กันมันจะไปกันได้ดีมากเลยนะ เออ ดูเหมือนคุณปรับตัวเก่งอยู่แล้วนะ อะไรที่เกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคที่ หรือว่าความท้าทายที่เข้ามาคุณจะฝ่าฟันและผ่านพ้นไปได้ คุณจะได้รับชัยชนะนะ สุดท้ายค่ะ บุญกุศลที่คุณสร้างมาจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อมั่นในตัวเองและคิดดีพูดดีทำดีต่อไปนะ ความดีงามของคุณจะส่งผลให้คุณได้รับได้เจอแต่สิ่งดีๆอย่างแน่นอนนะคะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะ คนที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูและก็กำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน ตื่นรู้ แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย